นับหมื่นตัวที่ลำตะคองจังหวัดนครราชสีมานะคะล่าสุดรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็สั่งให้ตรวจสอบหาสาเหตุแล้วก็หาโรงงานต้นตอ
อร่อยไหม
ปลาลอยออกมานับหมื่น
แม่ต้มเองป้อนเองด้วยอร่อยไหมลูก
อาญาค่ะ
เอาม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 าอย่าละลิ้นออกมามามา
เกิด กลิ่นเน่าเหม็นตั้งแต่บริเวณหลังห้าง
เซเว่นมามา
เดอะมอลล์นครราชสีมาเรื่อยไปจนถึงหมู่บ้าน VIP ระยะทาง
แฮ่แฮ่แฮ่
กิโลเมตรนายชยาวุฒิจันทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประชุมหน่วยงานเทศบาลนครนครราชสีมาอุตสาหกรรมจังหวัดชลประทานจังหวัดประมงจังหวัดและสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ 11 เป็นที่ประชุมสรุปแน่ชัดว่าสาเหตุที่ทำให้ปลาตายเกิดจากสารเคมีที่ไหลลงสู่ลำตะคองเพราะหากเป็นน้ำเสียตามธรรมชาติปลาจะไม่ตายพร้อมกันจำนวนมากขนาดนี้
โอ้
ซึ่งชลประทานจังหวัดได้ปล่อยน้ำมาไล่น้ำเสียออกช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำทำให้น้ำเกิดการหมุนเวียนปลาไม่ตายเพิ่มซึ่งในครั้งนี้ทำให้มีปลาชนิดต่างๆกว่าหมื่นตัวตาย
ถีบแม่ทำไมล่ะลูกเอามามาดีๆนะครับ โดดเนาะ
ไม่น้อยกว่า2 ตันค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้สุ่มตรวจคุณภาพน้ำในลำตะคองพบว่าบริเวณด้านหลังโรงงานน้ำแข็งแห่งหนึ่งสภาพน้ำมีความเป็นด่างสูงวัดค่า pH ได้ 8.8 ถึง 9.2 ขณะที่ในลำตะคองนั้นมีค่า pH เฉลี่ยประมาณ 7.5 เท่านั้นทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจโรงงานทุกแห่งหากพบโรงงานใดปล่อยน้ำเสียลงลำตะคองให้ดำเนินคดีทั้งแพ่งและอาญาอย่างเฉียบขาดทันทีค่ะ ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีพบปลาทับทิมที่เลี้ยงไว้ในกระชังริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตำบลเกาะเทโพอำเภอเมืองตายโดยไม่ทราบสาเหตุจำนวนมากชาวบ้านต้องลงแขกกันช่วยกันจับปลาขายกิโลกรัมละ78 บาทถอนทุนก่อนจะหมดตัว
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอา
จะเกิดจากสภาพอากาศ
มันเข้าปากไม่ได้มาหมิหม่ำข้าวก่อนหม่ำข้าวก่อน ไอ้อะ
ให้น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยามีสีขุ่นแดงมีตะกอนจึงทำให้ปลาน็อกตาย
เอ๊ะ <laughs> อ่าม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 าเอ
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่นราธิวาสตรงนี้ก็มีการรวมกำลังเจ้าหน้าที่กว่า100 นายในการปิดล้อมและตรวจค้นพบของกลางเป็นจำนวนมากเลยครับ เป็นการประสานกำลังกันระหว่างนาวิกโยธินและชก.นราธิวาส32 กว่าร้อยนายใช้กฎอัยการศึกเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย7 จุดนะครับที่ตำบลปาลุกาตาเมาะอำเภอบาเจาะนะครับหลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจค้นพบ2วัยรุ่นมีพิรุธขับจักรยานยนต์หลบหนีนะครับตรวจค้นในถุงที่นำมาด้วยก็พบปืนขนาด9 มม นะครับพร้อมกระสุนด้วยมีบัตรประจำตัวประชาชน2ใบระบุชื่อก็คือนายอิรุวันมะเซงและนาย
กินไปด้วยตดไปด้วย
มูฮัมหมัดฟาอิสชาวบาเจาะนะครับขยายผลไปตรวจค้นจุด7จุดโดยรอบที่มีผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับตรวจค้นพบปืน
เอาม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 าเอเอมามา
และ ที่เกิดเหตุนะครับพบว่าเป็นปืนที่ถูกปล้นมาจากค่ายกองพันพัฒนาที่4อำเภอเจาะไอร้องเมื่อ4 มกราคมปี 47 หรือ 8 ปีที่แล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังพบจักรยานยนต์ตะปูเรือใบ
มามามาเออมาเออเออ อ่ะเออเออ ไม่รอไม่รอมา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 
ถึงของกลางจากการของกลาง